ตายเลย
ไล่ยิงกันไปไหนละ
นู่นวิ่งไปนู่นครับ ยามโดนฟันนั่นน่ะ นู่น
คนนี้เขายิงอ่ะ
ไม่ใช่ ไอ้ที่ยิงวิ่งไปนู่นแล้ว วัยรุ่น จะมายิงยาม วิ่งไป
วิ่งไปไหนออกข้างหลังอ่ะ
ครับผม
อ้าวมันเอารถเข้ามาเหรอ
มันไม่รู้เหมือนกันเห็นมันก็มาใส่กันบูบาบูบา
ไล่ยิงแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้เขาเอายามไปส่ง
อ๋ออันนี้เอายามไปส่ง นี่คันดำเนี่ยคันดำไล่ยิง
เออ
เป็นเจ้าหน้าที่มั้งรถคันเนี้ย โอ้โห เอายามไปส่งครับ เมื่อกี้นะครับ มีวัยรุ่นนะฮะมา ทำร้ายยาม ทำร้ายรปภ.ที่ ตึกเคหะสุขาภิบาล1เอาขวานจามแล้วก็มีปืน1อัน มีปืนมา2คนมีปืนด้วยคนหนึ่งคนหนึ่ง ขวานจาม โหดร้ายมากมา2คนนะฮะ ตอนนี้ยามเอาไป ส่งโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็ ไล่ยิงกันนะฮะมีรู้สึกว่าจะ มีพี่คนหนึ่งน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของตึกเคหะ ไล่ยิงเข้าไปด้านหลังตึกนะตอนนี้ไม่รู้ว่าตามเจอหรือเปล่านะฮะ ไล่กันไปแล้วตอนนี้กำลังไล่กันอยู่ เข้าไปข้างหลังนะฮะเป็นกลุ่มวัยรุ่น ต่างคนต่างมีปืนนะตำรวจเข้ามาแล้ว นี่ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว ตำรวจเข้ามาแล้วครับ รู้สึกว่าจะ วัยรุ่นสองคนนะฮะ ไป วิ่งหลบเข้าไปข้างหลังตึกแต่มันมีทางออกอยู่ข้างหลัง หนึ่งทางแต่เห็นขี่รถมอไซค์ไม่รู้มันจะออกมาได้หรือเปล่าน่าจะวนออกทางเดิม ว่าตึกนี้มีทางเข้าทางออกทางเดียว ตำรวจไปแล้ว อันนี้เหตุการณ์สดๆนะครับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ถ่าย ภาพยามโดนฟันไม่ทันนะโดนขวานจามมาเลือดอาบเลย เราเดินไปล่วงอยู่ตรงหน้าออฟฟิศ เคหะ สุขาภิบาล1 ซอยนวมินทร์74นะครับ แล้วรู้สึกว่าเมื่อกี้นี้ ไล่ยิงกันเข้าไปข้างหลังนะฮะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้ววอสกัดแล้วนะครับ คาดการว่า สองคนนั้นน่าจะอยู่ วัยรุ่นสองคนนั้นน่าจะอยู่ที่ตึกนี้ฮะยังอยู่ข้างใน มีปืนหนึ่งอัน แล้วก็ขวานหนึ่งอันนะฮะเอาขวานฟันยามนะฮะฟันรปภ.เลือด รู้สึกว่าจะเข้าหัวด้วยนะฮะเลือดอาบเลย ตอนนี้ยามเอาไปส่งโรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะรายงานเหตุการณ์ให้ทราบต่อไปนะครับ